สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมต้นไม้สวยๆนะฮะต้นไม้ดอกสวย ก็คือต้นเทียนหยด นะฮะปลูกในบ้านเราก็จะสวย อย่างด้านหลังหลังบ้านผมนะฮะด้านหลังเนี่ย ก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งก็ ก็ออกดอกดีแล้วก็ ดอกหอม ดอกสีม่วง ต้นเทียนหยด บางท่านก็เรียกเทียนไข นะฮะ ก็คือก็คือชนิดเดียวกันนั่นแหละ แต่เขาจะมีรู้สึกจะสองสายพันธุ์ก็คือดอกสีขาวกับดอกสีม่วง นะฮะ อยากแนะนำให้ไปปลูกเพราะว่า โตเร็วแล้วก็ทนต่อ ต่อ ความความแห้งแล้งหมายถึงว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำมาก ทนต่อแดดปลูกกลางแดดเนี่ยเขาจะออกดอกได้เยอะ แล้วก็ดอกออกทั้งปี นะฮะต้นเทียนหยด ดอกหอม ถ้ามีที่ก็ลอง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 นำไปปลูก ปลูกในบ้านเรา ปลูกหน้าบ้านเราก็ได้สวยที่ไม่เยอะเพราะต้นเขาไม่ใหญ่ นะฮะอันนี้ที่ผมปลูกไว้นี่ก็คือ เนี่ยฮะต้นเทียนหยด ต้นเดียวก็พอเลย นะฮะ ดอกจะออกตลอด แต่นี่ดอกเพิ่งจะหล่น ก็จะออกเป็นเม็ดทีนี้หลังจากนั้นก็เป็นเม็ดแหละ เราก็สามารถนำเมล็ดไปเพาะ เมล็ดก็จะสีเหลืองๆนิดนึง เนี่ย นี่คือเมล็ด เมล็ดของเทียนหยด เราสามารถนำไปเพาะได้ สีเหลืองๆนี่คือ คือคือนั่นแหละอาจจะเป็นชื่อของเทียนคำว่าเทียนหยด มันคล้ายๆเทียนที่มันไหลๆมันลงมานะเหลืองๆนี่เม็ดมันเมล็ดมันนำไปเพาะได้ นะฮะ ก็จะสวย หลังจากเป็นดอกเสร็จเขาจะเป็นเม็ด แต่เม็ด เม็ดไม่สามารถนำไปทานได้นะฮะอันตราย นะฮะห้ามทาน เมล็ดเทียนหยดเนี่ยห้ามทาน ก็คือดอกสวย แล้วก็ ร่มร่มดีพุ่มพุ่มไม่สูง ก็จะประมาณสูงประมาณเม็ด เม็ดหนึ่งสองมันไม่เกินสามเม็ดเต็มที่ ก็จะเป็นพุ่มแบบ แค่นี้พอฮะมันไม่สูงมานี่แล้ว มันพอมันสูงปุ๊บมันก็ค่อยห้อยลงมา แบบด้านหลังผมเนี่ยนั่นคือ นั่นก็คือต้นต้นต้นที่ปลูกไว้ เขาก็จะห้อยแบบนี้ นะฮะปลูกใส่กระถางก็ได้ นะฮะไม่จำเป็นต้องไปไปลงดินหรือ หรือลงดินก็ได้ แต่ถ้าเรามีพื้นที่เยอะๆแต่ต้นเขาไม่ใหญ่มาก อย่างอันนี้ผมก็ปลูกในกระถาง นะครับปลูกปลูกในกระถาง อันนี้ก็อยู่ในกระถางอยู่ นะอาจจะมัวมัวนิดๆนะอันนี้ผมปลูกในกระถาง แต่ก็ดอกออกทั้งปี นะครับ ก็อยากให้แนะนำให้ไปปลูกดูเพราะว่า อันนี้ดอกเพิ่งจะโรยแต่เขามีทั้งปี นะฮะดอกหอม สีม่วงๆบางที่ก็สีขาว นะครับ ตกแต่งในบ้านสวย นะปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้หลายปี อันนี้ก็ปลูกประมาณ ห้าปีได้แหละ สี่ห้าปีก็จะต้นเท่านี้แหละ ก็จะออกดอกตลอดทั้งปี ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรแต่ถ้ามีปุ๋ยคอก ก็ใส่ไปนิดนึง ดอกก็จะได้สวยๆดอกก็จะเข้ม นะเป็นไม้ที่ดูแลง่าย ต้นเทียนหยดปลูกครั้งเดียวก็ก็จบ ก็เราก็ไม่ต้องไป ไปเปลี่ยนต้นไม้นะเพราะว่าดอกเขาจะหอมหอมด้วย แล้วก็ออกออกตลอด เมล็ด สีเหลืองนำไปขยายพันธุ์ได้ ไปเพาะ หรือการตอนหรือการปักชำทำได้หมด ในต้นเทียนหยดนะฮะ ลองนำไปปลูกดู ปลูกในบ้านเราต้นเดียวมันก็หอม หอมแบบนุ่มๆนะฮะสีก็สวย บางที่ก็มีสีขาว แต่ส่วนใหญ่สีขาวไม่ค่อยเห็นนะฮะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีม่วงๆซะมากกว่า แต่ก็ก็ก็พันธุ์เดียวกันก็คือต้นเทียนหยด หรือเทียนไข ครับลองนำไปปลูกดูปลูกในกระถางก็ได้ ปลูกหน้าบ้านเราสวยดอกหอม นะครับ ดอกออกทั้งปี อันนี้ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วก็ ก็ดอกก็ออกตลอด ครับลองถ้ามีที่ก็ลองนำไปปลูกดูสวย ทนทนแล้ง ไม่ต้องรดน้ำบ่อย นะฮะปุ๋ยก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปใส่ นะฮะก็ไม่มีอะไรมาก ต้นไม้ที่ที่แนะนำส่วนใหญ่จะ จะจะอยู่ทนจะทนนะฮะที่ที่ที่ผมแนะนำไปในในช่องของผม คือปลูกครั้งเดียวส่วนใหญ่มันไม่ค่อยดูแลอะไรมากจะทนแล้ง แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเรา ที่ที่ส่วนใหญ่ที่แนะนำไปนะฮะ ลองนำไปปลูกดู มัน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 ทานไม่ได้นะเม็ดทานไม่ได้ แต่ประโยชน์ที่เราได้จากดอกก็คือความหอมและก็ความสวย ของ ต้นเทียนหยด หรือเทียนไข นะครับลองนำไปปลูกดูสวย เพราะว่าเห็นเห็นมาหลายที่แล้ว นะก็ก็ก็คือมันมัน มันสวยจริงก็เลยอยาก บอกต่อให้ให้ให้เพื่อนๆลองลอง ลองไปปลูกดู ปลูกในกระถางก็ได้ นะครับสวย เมล็ดก็สวย เมล็ดก็เหมือนเหมือนเหมือนเทียนนะที่มันไหลๆลงมา แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย นะครับออกเมล็ดก็สวยออกดอกก็สวย นะครับตอนที่ไม่เป็นไม่เป็นเมล็ดนี่ เขาจะเป็นพวงๆลงมาเลยก็เหมือนก็เหมือนเมล็ดเนี่ยฮะ คือดอกเขาจะเต็มเต็มมาเลยยาวไหลลงมาเลย ก็ประมาณเกือบเกือบฟุต ความยาวอะนะฮะเกือบเกือบฟุตที่ยาวลงมาก็นี่ก็คือดอกนะฮะ แต่ทีนี้มันเป็นเมล็ดไปแล้ว นะครับ ก่อนที่จะเป็นเมล็ดนี่ก็มันต้องมีดอกมาก่อนอันนี้ดอกหล่นเป็นเมล็ด พอเมล็ดออกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีดอกต่อขึ้นมาอีก ออกทั้งปีนะฮะต้นเทียนหยด ดอกหอม น่านำไปปลูกนะครับ เป็นต้นไม้ที่ทนแล้ง ไม่ต้องดูแลอะไรมาก นะครับเป็นไม้ที่ ปลูกครั้งเดียวแล้ว ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลย ดูดอกอย่างเดียว นะครับแนะนำให้เพื่อนๆมาลองปลูกดู เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ ปลูกครั้งเดียวดอกหอม แล้วก็สวยทำให้บ้านสวยงามด้วย นะครับขอบคุณครับที่ติดตาม จะหาสิ่งดีๆมาใหม่ นะครับในช่องนี้มีหลายๆอย่าง ที่มีประโยชน์ ครับแชร์จากประสบการณ์จริง ที่มีความรู้เรื่องต้นไม้บ้างแต่ไม่เยอะ แต่อยากให้เพื่อนๆนำไปปลูก นะครับเพราะว่าความสวยงาม นะครับอันนี้ก็คือถ่ายที่อาจจะแสง แสงอาจจะมัวๆนิดๆมองไม่ค่อยชัด นะ ครับก็จะหาสิ่งดีๆมาใหม่นะฮะ อะไรที่มันมีประโยชน์ สูงสุด ประหยัดสูงสุด สวยมากก็จะ มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ลองนำไปปลูกดู นะครับอันนี้คือต้นเทียนหยด หรือเทียนไขนะครับขอบคุณครับ